ผมคือ MINI Clubman Untold ไง แค่ชื่อก็เท่แล้วสิ ถึงผมจะไม่ได้เปิดหลังคาได้เหมือน Convertible ไม่ได้ปราดเปรียวเพรียวบางเหมือน สาม ประตู ไม่ได้บึกบึนเหมือนพี่ใหญ่ Countryman แต่ผมก็ดูเท่กว่าทุกคน จะใช้คำว่า perfect ก็ไม่แปลกอะ <laughs> หรือดูหลงตัวเองอืมก็ไม่ใช่อะก็มันเรื่องจริงในชุด Untold ของผมเนี่ย ถ้าเทียบกับคนเนี่ย ก็เหมือนคนใส่สูทราคาแพงๆ นาฬิกาเรือนหรูก็แค่นั้นเอง แม็กทอง ชุดแต่งส่วนอื่นๆ ก็สีทองหมด ไม่ว่าจะด้านใน ด้านนอก พร้อมมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว คือคนมันดูรวยอะให้ทำไงอะความดุดันความเท่ก็เห็นมาแต่ไกลแล้ว ที่สำคัญผมเป็นรุ่น limited น้อยคนมากนะ ที่จะได้ครอบครองผม แล้วที่อยากครอบครองผมเนี่ยง่ายนิดเดียว ค่าตัวผม สามล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่รีบหน่อยนะ เพราะผมมีจำนวนจำกัด แล้วคนแบบผมเนี่ยจะทำให้คุณรักแบบไม่ลืมหูลืมตา แวะมาเจอกันได้ที่เยอรมันออโต้ทุกสาขาแล้วเจอกันนะจ๊ะ